ใช้ชวนหมักแตงแย่นะลูก สบายดี สวัสดีเด้อป้าลุง มาพี้ได้ลูก พี้ทางนั้นบ่มีทางเข้าเลยนะ
มันบ่มีทางเข้าลูกทางนั้นนะ
นี่
มาพี่ มาพี่
ไปเอาหมักแตงไป ชวนไป ไป แอดออดแอดออดแอดไป ไป
จ๊ะเอ๋ ให้ทุจ้าไหม
<laughs>
ทุจ้าก่อนไหม
บ่ทุจ้าพอดีแล้วเดี๋ยวนี้นะ ดื้อแล้วเดี๋ยวนี้นะ ดื้อแล้วเดี๋ยวนี้นะ
จ้า ป้าลุงจ้ะ
อย่าอมมือลูกหล่า อย่าอมมือ
ป้าลุง
อย่าอมแม่เว้านะ
ไป
มือจักจับอย่างแน่ เอ้ย
หลายภาพแบบหมักแตงจ้ะ
ใช่หมักแตงไง ใช่หมักแตงไง ซี่ๆ ดู ซี่ดู ซี่ดู
มีบ่เนี่ยใส่
มีถุงยาง
ว้าว
อุ้ย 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 ยังยาวเลย
โอ้ หมักแตงใหญ่แล้วบัดนี้
โอ้โห
ใช่ป่ะ
เห็นเลย
ก็ดอกดาวเรืองในตู้นี่ งาม นี่ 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 นี่
เห็นบ่นี่
นี่นะ ตู้ๆ ต้นแต้นอยู่นะ
เห็นบ่นี่
มันเบิดหมากมันซ้ำนี่แหละ นี่ นี่วัด ปล่อยลง
ดีใจ ดีใจ
เอาไว้ลูก เอาไหม
เอาไหม
เอาปะ
กินได้ไหม
เอาไหม
ก็น้ำนะ ไปหาเราก็ได้
มีหนามเนาะ
พอดีกินได้เนาะ
ดีละ ดีบานรวมๆ นี่ ไป
นี่ นี่ มันได้หมักแตงนี่
มา มา มา
หมากเขียวหมากใหญ่ยังอ่ะ
เม็ดมะขาว
พอดีกินแล้วไม่อยากจะจงมันยังอ่ะ โรคอดีดอเนาะ เอ้า ผักกวางตุ้งเจ้าล่ะ ก็เป็นนั่นน่ะ
หมากเขียวลายได้เห็นโลกแท้นี่นะ
โรคคักโรคแน่รอเนาะ
บ่ได้เข้ามาเบิ่งเทื่อแล้ว
คุณนายเหยียบเปเลย
เป็นยังไงวะนะ หมากใหญ่ไง
ใช่ ใช่ โอ้ยหล่า
แม่ตู้คือว่าหมากแตงหมากบ่ใหญ่มึงแน่
เหยียบเปบ่เด้อ ใครมาเหยียบ
วะ วะ นี่นะ วะ นี่ ใช่ ใช่ นี่ นี่
เฮ้ย ดอกเต็ง
เด็ดเลย เด็ดเลย
ด่าบ่อยากเหยียบผัก
กินบ่
เป็นอื้อเลยทีนี้
กินไหมฮะ
กินบ่
กินบ่
มาก
ผักได้นางเอ้ยนี่นะ
โอ้ใหญ่จัง
น่ะไก่ตัวมากินนะ
เอาป่ะ ไง
โอ้ใหญ่จัง
แดงได้ครับ
มานะ มาว่ามันแตงใหญ่
ยกเลยออกมา
มันแตงใหญ่
นี่นะข้างของ
นี่นะ เอาก็เมื่อขายบุญไป เลย แค่บ่ หวาน
แม่นบ่ แม่นบ่ ข้างของ
โอ้โห เห็นมันแตงใหญ่
ของอะไรวะ ของกัน
นี่
ข้างนี้เหรอวะ
ข้างนี้เล่น
โลกจำเนาะ
โอ้โห ตรงนั้นก็มีนะตัวใหญ่อะ
มา มึงดู บัด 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 มาย่างเลาะ มึงดูเลาะ
เนี่ยว่านะ
บ่อยากเหยียบอันนี้แหละ
เพิ่นย่านแน่ มันคืออีหยัง
มานะ
มึงแน่ลูก มึงแน่ เห็นว่าหมากแตงนะ อู้ ดอกลูก
ลงนั่งอยู่นี่
น่ะพักไม่ตู้พักเริ่มงาม
เก็บ
ได้ว่าหมักแตงข้าวมันบ่เป็นดิ
เว้ยเบิ่งแม่โรคอย่างปิดอะแม่นาเอ้ยเจ้าอยากนะอ่ะเฮ้ยกู
เพิ่นแนะนำมาชื่อว่าแตงเขียวเด้อเพิ่นว่า
ไผ
มันบัดนายน้อยกว่านี้เนาะ
เออมันเหมือนโลกเนาะ
นายน้อย นายกว่า
เออพี่เรารอดน้ำจ่า ไปเมืองไปรอไปเมืองกันไปเดี๋ยวจัง
เก็บมาดิ
เอาบ่
เอาไป
คิดบ่
เพราะอะไรจังเอาไป ไปย่างไปย่างไป เฮ้ย
หยิบ
เออบัง ย่างไปย่างไปบัง ย่างไปย่างไป
พาย่างเลยนะ
หมดนะ
ผู้นายให้น้องย่างไปบังลูกมีว่างแตงอ่ะย่างบังลูกเห็นบ่
ผู้เฮ็ด
อู้มีเยอะจังเหรอ
อันข้างแซ่บเนาะ
ดูสิ
ไปไปบังไป
ดูสิ
เขาปลูกที่บ่เนาะ
โอ้ย
โอ้มึงแน่หมักแตงนะลายแท้นี่
โอ้ โห
อู้
บัด
ไม่ตู้คือว่าหมักแตงโมใหญ่อ่ะนี่ ลกกำย่างงงแน่
โอ้โห
อู้ พอดีแซ่บเลยนี่ ใช้ลูกแตงนะ ใช้หมักแตงนะ
พี่เอาไหมนะ พี่เอามาอยู่ พี่เอามาเก่งนะพี่ดูไหม
อู้หมักแตงลายช้ำตู้ว่าหมักแตงโมเป็นหมากเนาะวะ
ฉลามฉลา มอติ
ว้ายพอดีกินแล้วนี่นะ
เอาวะนะ ให้คำแบะให้คำแบะ ให้คำแบะ
มีหมากง่ายๆนะ
เอาเลยเนาะ
เอาก็ทีมลงนะ
โอ้ยบอกให้ไป ให้คำ อุ้ยตัวนี้ใหญ่อ่ะเอาก่อนนะ
บบวันนั้นก็ยันนะ
ตัวใหญ่อ่ะ
เดี๋ยวเลือกเอาตัวมันนั่นกัน
โอ้ยโอ้ย
ว้ายบริซื้อหมักแตงแล้ววันนี้ว่าเลยบริซื้อหมักแตงแล้ววันนี้ เป็นย่านพักเลยลูกข่อยมึงนะ
อย่างข้างอันนี้
ย่านพักกองตุ้มนี่นะ
ไก่ดูได้เอามากินไก่ไม่ดึงอ่อนนะ
ว้าข้าก็ดีรอเนาะ แตง
อ่ะ
เอา
ไม่ตู้ได้ลกนี่
ใส่ถุงใส่ถุง
พี่แต่ไม่นาตัวอย่างนะ
เดี๋ยว
เห็นบ่ลูกหมากมันนะ เห็นบ่หมักแตงนะลูก
มองเก่งฮะ
เห็นบ่
ชื่อดูดู
เนี่ยหลายใช่มึงเนี่ย
เฮ็ดข้างมันบ่สูงเนาะสูงกว่านี้ใครอยู่เนาะ
หมักเขียวนี่โลกเนาะเฮ้ย
ลงอยู่ สมหมากมัน
สมราคามันแพงอยู่เนาะ
เอาซื้อในมันมาน่ะ ซื้อในมาน้อยเดียวนี่
ใช้ลูกคือดึงหนังนะมาว่าแม่จะพามาเมืองนี่วะ
แต่ข่าวมันหลายในอยู่
เอามาเลยทำมาเลย แม่ทางให้นี่
มันไม่มีใครเข่าไว้เทื่อได้นี่นะ เมแล้วก็ยังโพดที่นอกที่ได้
ป้าไม่ตู้คือบ่เห็นหมักแตงหม้อนี่ วะ
พี่น้องน้ำในเนาะมันยังใหญ่น้ำเนาะ
เออ โอ้ยกินบ่ไหวอันนี้นะ
นี่ว่า
เอออร่อย
ช่างแต่ง
อร่อย
ว้าว มันเล่นสวนเลย
นี่มื้อนี้มาสวนเด้อมื้อนี้เด้
ว้าโลกก็ดีลอยเนาะ
อ ตาไม่ตู้บ่เห็นหมักแตงนี่วะ
มันก็ไม่ได้เข้ามาเมืองเทื่อได้
บ้า
ชื่อแตงกินเนาะวะเฮานะแม่แตงเฮาเป็นหมากแต่เฮิง
อะคือหัวหล่าเลย เนาะ
อร่อย อร่อย
นี่ละหมากใหญ่ครับ
ก็อยู่ปีใหม่ทำกิน
ข้าวลาวกินแตงว่า <laughs> บ่มีเงินซื้อแล้วกินแตงว่าข้าวลาวมาลูก นี่ลูกนี่หมากมันนี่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 
ใช่ละหึ
มันน่าตัววะ
คือมันของกัน
แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกเอ้ยนะปิดกินไหมนาง มาหน่อยไหม มาหน่อยไหม
อ่ะไปย่างไปเยอะย่างไปเยอะ
ป้าหมากโถแคนไม่จ้อยนุ่งแน่
ย่าง
ตัวหมักแตงหน่อยได้ซ้ำแขนหล่านี่ได้วะ
ฮะฮะ
ไอ้เงินเงอะบ่เห็นบ่
อยากให้อุ้มนะเพิ่นนะ
นี่
เยอะเพิ่นเข้ามาอยู่ฮะเข้ามาแบบ มันหมอมันบ่ทันเป็นช่วงนั้น
อู้คักอีดีดอกพี่น้องเลยเนาะ แตงในตู้โลกโลกแตงปลอดสาร พิษ แต่บ่ปลอด ขี้หมักแตงขี้ไก่ ใช่นี่ อึบอึบอึบ
อืม นี่บ่งามอยู่เนาะ
ตัวนี้บ่งามตัวนี้
เป็นน้ำ ซักผ้าเยอะ
ใส่ถุงใหญ่นี่เฮ้ย พอแล้วนะ
ไปพุ่นปะมีโฮมปะ
พอแล้วนะ หมักแตงเขียวข้างของที่บ้านนะโลกช้ำ ของวาสนานี่ เนาะลูก
เป็นพอมากหลาย
ปลูกมะเขือแล้วก็มี
เป็นไม้ยังหน่อยอยู่ ไม้หน่อยเดียวเชียว
น้อยๆแต่หมากโลก เพราะว่า <laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก
หักวะ
คักบ่คักบ่ใส่ต้นไม้อะลูกลงมาไหมลงมาไหมพี่ลงมาพี่ไว้ ต้นไม้งามนะ
ลงบ่
มือใหม่ก็สิออกมาเอาแล้วเมื่อปลูกเลย เมื่อนี้บ่เมื่อเหมือน
เกิดดอกไม้ ฮะ
นี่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 หมักแตงนี่นะ หมักแตงนี่มันตั้งหมากน้อยนะนี่ได้เฮ้ยนี่นะ อือให้มันใหญ่ไม่ใหญ่มันแก่ได้วันนี้นะ แตงนี่นะ นี่ นะมันตั้งหมากไอ้นี่เอ้
อืม
นะซำนี่ได้ เนาะวะ กินมึงดูนะ
ก็ใหญ่อยู่มันเป็นสีใหญ่อยู่ดอกอันนี้ มันยังอ่อน
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่
มากินแช่อยู่
มึงแน่ทาเพิ่นนั่งกินทาเพิ่นยืนกิน
แต่ขี้ไก่
แตงขี้ไก่ของแท้ มาละ ตกหลอกเราเรื่องไม่ตู้ มาได้สิเอามาปลูก แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ โอ้ยหมักแตงจนใหญ่ยังมาบ่ใหญ่เนาะบ้านเนาะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ วาสนา
อืม หึ
แซ่บบ่ ใช่หมักถั่วนะคือบ่เป็นหมักถั่ว มาเป็นเอาหมักแตงนะลูกนี่นี่หมากนี่ใหญ่ช่ำน่ะ แตงขาวยังมายังมา
มา
ยังมาลูกยังมา
มา
เนี่ยหมากใหญ่ยังไม่น่าปิดไปเนี่ยช่วงหมากคุณอะ ใหญ่นึง มาไหมลูก เปิดให้น้องมึงเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ลูกเห็นบ่ ถ้าเพิ่นมองมึง บริสุทธิ์ใจ <laughs> ปริกินได้ทำนี่นะ เนาะใหญ่อะไรกับบริแซ่บเบิ่งเครื่องมันขาดเลยนะ ปิดได้บ่
อืม
ผู้ย่างไปน้ำมือหน้าผู้ลูก
นะ
หมักแตงมันซ้ำนี่
นะ
แล้วก็ตาน้อยล่ะเด้อมันเด้อมาหิวเด้อ หิวใช่หมักแตงเด้อ
นะมานะ
เออหมักอันนี่เราโลกเนาะตัวเขียวนี่
มันเอาแค่เดียว
โลกคักอีดี
มันนะ
เบิ่งแม่จอยค่ะไปเบิ่งกัน
เข้าไป
โอ้ ว้าตัวคุณน่ะ โอ้ โหว้า ตัว
ฮะ
คือมาคักแน่แท้อันนี้
นะ
มันโลกเลย
มานะ
นี่
เออหัวแตงไหม
หมาคุรีแซ่บเลย นี่
ยังมาบ่
คักอีดีอันนี้ เอาก่อน รุ่นแรกแจ้งเนาะ
อืมท่านกินเพื่อได้
หมอวาดมาแล้วป้าแม่นให้หมอวาดมาปิดอะไรหรอไง นกยางอยู่
โอ้กันอยู่บางคนว่า แตงเป็นกับบ่มานะเอาอะไร
<laughs> มึงแน่หมักแตงจะเป็นยังมึงมาหน้าไม่ตู้อ่ะ นี่น่ะนี่หมักแตงนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่นี่นี่
น้ำมาบ่ง
นี่
ไง
เอาบ่ลูก เอาบ่นี่ นี่น่ะ
กับเล่ม
เออมันกัดมือนะ
น้ำมาบ่
ที่มันพ่อต้นมันพ่อเด้อพอมาเว้าเด้
พอมาเอาแตงเด้อ่ะเอานู่นอ่ะ
น้ำมานะนี่
นี่น่ะไปเมืองน้ำเอ้ยหน้าน่ะเมืองน้ำเอ้ยหน้าน่ะเห็นบ่ บ่น้ำเอ้ยหน้าน่ะ เออ ไปยับออกยับออกไม่สิออกนี่ไป บ่ามื้อนั้นมื้อนี้อยู่แล้วมันลมนี่แล้วมื้อนี้มันบ่ลมได้อย่างไรมาก็ได้ลูก
หาเหยียบดินว่ะ ดื้อได้ยินบ่
ว้าคักกันดีรอบ้าเลยหมักแตง โอ้ แตงสีข้างเนาะผู้พักแล้วก็ มึงเล่นแล้วก็เป็นหมากไอ้จักนี่ว่า มีจอยหรอกมึงก็เด้อ แม่ผักกาดใหญ่เอ้ยผ้าบง ผักบัวแล้วก็งามได้บัดนี้ พดคักอยู่ว่านี่นะ โอ้มักเด่นมีตู้ก็เป็นหมากแล้วนี่บ้าน มักเด่นมีตู้เป็นหมากแล้ว
โอ้ยมัน โอ้มันไงก็ไม่เหรอ
มักซีรีแล้วก็หากำลังขี่นั่น
ที่มีบ่งนะ
มีว่องบ่
บ่งกินยอด
โอ้โอ้ลูกก่อน
เออไม่ได้อ่านบ่ได้นะ
ไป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 โฮมลูกไป
ทางมันลุกลังนะ นะ
พักนี่แม่จ่อยเอามาแต่เฮือน มาแต่เฮือนบง โอ้งามแท้นี่ ตู้แล้วคันชมอยู่วะนี่ สอนแต่หมักแตงนี่แหละ ลูกโลดอยู่น่ะ เนาะวะ
ปิดบ่เป็นนะ สอนก็ปิดบ่เป็นนะวาสนาปิดบ่เป็น
เอาวะลูกเอาวะนี่เอาวะนี่ฮัลโหลนี่ เอาวะ
หมูจักฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
หลาเกิดบ่ทัน โทรศัพท์อันนี้นะ
เบิ่งแม่เสร็จน้ำมันให้กัน อ่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลโทรหาโทรหาโทรหาไอ้ผ้าลูก โทรหาไอ้ผ้ามากินหมักแตงลูก
หากินหมักแตงเด้อ
พี่ดาวแม่นาทำตัวอย่างนะ บานใช่ไหมวะ
ไปหาเล็กอีกก็เด้อวันดาเด้อ
หมักเขียวนี่หวาน
บานบ่
มันหยักหยัก
น้าไปหาหมักแตงกินเด้อ
หมักแตง ขี้ไก่ หมักแตงแค่ขี้ไก่
ไก่ในขี้งัวใน
มันไง สังเกตบางใบมันกะหุ มาแม่กินนะ
บานเนาะ
อืม อืม อ่ะตัวนั่นตัวนี้เหรอ กิน แซ่บบ่ลูก
นี่เพิ่นมักตัวนี้บ่ทัน
มาสีขาวบ่ ผูกสีขาวกระตุ้นต้นต้น
ใช่นะให้ไปใช่นะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ลูกพักวะ
หมดพริกไม่ตู้อ่ะ ตัวนี้สิได้กินได้แล้วก็ กลางรุ่นแรกอ่ะ น้องว่า ครับ
มัมมัม
มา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  เดือนหกกับขอดมันไม่ตู้เอ้ย ขอดมันเกี่ยว
ลายเติบแล้ว
พักบัวกับไง การชมเนาะ
กินคู่มือนี่สมผัก สมผักบัวนี่กินคู่มือ
เลยนะ
ฮะ
มักกี่ขาวว่าตัว เนี่ยก่อนแล้วบ่าวพูดอยู่
<laughs>
ห้องก็ลุงมากินหมักแตงกันด้วย มาเลยปลาลุงเอ้ยค่ะ
อืม
เว้ยมาน่าจะเหิงปลาลุงก็หมักแตงจะเป็นมาก ดีจะเคลื่อนบ่ตายไป
อืมฉันไม่ได้แล้ววันนี้
ยังบ่ทันได้กินนะแต่งก็ได้ว่า น่าจะมีใครกินนะ
อยู่แหละครับแม่ น้องผมมีหักง่ายครับมา แค่บ่ลูกแค่บ่ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ แค่หมักแตงอ่ะ แค่หมักแตงอ่ะลูก
สิยุพูดอะ
หิว
พูดอะ พูดอะ
ใช่ว่าหมกแตงตัวนะใช่ว่าหมกแตงคือตัวนะ
บืนนี่ใหญ่ๆเลยนาง
นั่นละ ทำมือทำนี่ผู้หญิงกิน
อ๋อ
มันหวานจังเลยนะ
จำอะไรเลยอ่ะ
มาแกงธรรมชาติอะมันหวาน
ให้
ใช่หรอ ย่านไม่ย่านอัน พัก ไก่กินโอ้ยดูเลย ให้จับปิดฉิมหมาไงยังไง งะ
เอาเนี่ย
โอ้
มานะ มาไม่เหยียบพักนี่อยู่ ไม่เหยียบมึงไหม ไม่เหยียบไหม
หมาไงยัง มันเป็นยัง
มานะ นะ นะไม่เหยียบไม่ไหม ไม่เหยียบไหม
แม่เอ้ยนายแล้วนั่นนะพุ่นอะ ผู้กบจักบาท ไงบึ้งเลย คือมันแก้วมาจุ
นี่
ดุนเด่น
ฮะ
ครับพี่
อาหารว่าจำหาแค่แบบไปเมืองแกงอ่ะ ไม่ครับไปนะ ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผักเราทั้งป่า เห็นบ่ จับโชว์จับโชว์ปลาลุงเนาะ จับโชว์อยู่โชว์โชว์ปลาลุง โชว์ปลาลุง
ดึง <laughs> ดึงบ่ขาด ดึงบ่ขาด
เอา จับโชว์ดู โชว์ดู โชว์ดูเบิกแม่ปีนให้
เอากรรไกรเนาะต้องเอากรรไกรกิบเนาะ
เนี่ย ฮะมีแต่หล่นแบบนี้มีตู้ก็ว่าคนลางแปลงนะ
ตัดเนาะ
มันบอกอมเลยลูกยางมันนะ โชว์ลูกโชว์โชว์ปลาลุงลูก
เอาหมากน้อยๆเฮ้ยให้ หาหมากน้อยๆให้เพิ่น
เอาว่านี่เอาว่าหน่อยๆเอาว่าเอาว่าหน่อย นี่ตัวนี้เนาะพอดีนี่ไม่เอาให้ ป้าจ่อยบ่ได้มากินนะหมักแตงหมักไง หมักน้อยๆซ้ำประมาณ มันแซ่บดีอะ โชว์ปลาลุงโชว์ปลาลุงนี่จ้ะนี่นี่
<laughs>
แดง แดง <laughs> อู้ฮอนแดดปะ คักอีดีนี่
อย่าเหยียบมันนะฟัง
แดงไปเหยียบมันนะ บรำปงนะ
ขึ้นบ่ หึ
ถึงแล้วปะ โอ้ มาให้นี่ก็ได้
เล่นนี้
มาพี่นะ
เล่นนี้ก็นาก็
รัดกันบ่
ตัวนี้บ่ค่อยเป็นปานใดวะ เรียนปานใด เป็นอยู่แต่ว่ามันหนักหน่อยเนาะ
อืม
เป็น โอ้มันสิได้มีตู้เป็นบ้งนี่
ฮะ บ้องกลัวบ้อง
กลัวบ้งว่ะเป็นไงวะ อู้มึงไงนะ พักให้ดู ลายดิ ไก่จะวะไล่ออกมา
ไก่ตัวนะบาดดิมีแต่ไก่ตัวได้เข้ามานะ
มันจะตองแตงบ่นะ
ต่อละไปไก่อันนี้บ่ปานใดดอกไก่ไม่ลูกอ่อนพุ อะไร
มาละ มาหุ้มตู้ก็หาก็ได้มากนี่
เอาได้บ่นะ
ได้ ไปเอาเร็วเด้อ
จับมันเด้อ ว่าเราแค่นี่ว่า ไม่เราแค่นี่ว่า
บ่เอาบ่เอา
มาเอาบ่
บ่เอาบ่เอาใส่ เอา
ให้เงินให้บาทหนึ่ง
เอา กับชื่อมาได้นี่นะ กับชื่อมาได้นี่นะ
คุณเห็นนะคุณยังไม่เห็นนะคุณเห็น
ครับเลย
กับชื่อมาแต่เพื่อนได้นี่นะแรงเลยดิใช่แรงลูกใช่แรงนะ แซ่บบ่แซ่บบ่อมหมากเดียวตั้งแต่เข่าคุ้มไม่ดีอันนี้
เลย
คุ้มไม่ดีนี่ ใช่หมักแตงนะลูก
เด็กคือสี ใช่กันกินแน่นอน
นี่ เอาซ้ำนี่พอ มากิน จำแจ่ว
เป็นเกียร์ได้เป็น
แตงเคี้ยวหมากใหญ่แล้วพอ
ง่ายไว้อยู่
หมากก็โลกกลัวหมากแตงข้าวอีก
นี่ครับไม่ได้เอาได้
แล้วว่ามันแพงดิเนาะธรรมแท้มันเป็นหมากของดีอ่ะ เป็นหมากกลัวหมากแตงข้าว
ในมันหน่อย
ในมันหน่อย
ราคาก็ซ้ำกันอยู่หนังในหน่อย 7,000
ในหน่อยอันนั้นลูกหลานนั่งลง
แน่นอนมันก็ได้ลายอยู่มากมันจะเป็นลูก
แซ่บบ่เฮ้ย เงิน แซ่บบ่หมากแตงกันชื่อมาแต่ซิโน่น่ะ
ใช่ไหม
มันไหนชื่อไผ่เด้อ
เมื่อไอ้เบิ่งลาจุดเข่ามือละ8โล
จะมาแต่ซิโน่ได้นี่นะ เอ้ยแซ่บไปเลยนี่กะ เอาว่าแม่สีพัดใส่ไข่ให้กิน กินบ่กินกับข้าวเนาะ ผัดแกงใส่ไข่เนาะ ให้ระบ่าวไปป้อนให้เถอะไหมป้อนนะไป
ให้
ป้อนนะบ่าวเลย ป้อนแน่ป้อนแม่แน่ป้อนแม่แน่
ได้ ได้ไหม
เอ้ยนายเถอะเอ้ยนายเอ้ยผมให้เรากินบ่เอ้ยนายนะ
ฉันไม่กินนะฉัน ไม่กินนะ
พ่อ
คนกินแต่คนเถอะฉันไม่กินแล้ว
เอาแม่ให้อ่ะ พอแล้ว
เออเบิ่ง
แกงเป็นมาก เดี๋ยวมาหามีตู้พูดมา
ตกกันนะ
มา
เป็นดอกเนี่ย บ้าโทษดีเนาะ
เออ แล้วห้องตัวแรกนะ
ไปไปไป
ลงมา
ผู้ไปผู้จะตกอ่ะ
ไปผู้ไปใช้ ผู้ หัวไปพุ่นนะ เข้ามาเลยดิ
ใช้จากเมื่อว่าวันนี้นะ
ผู้อ่ะ ใช่ใช่มาแต่ใช่ลูก มาแต่ผู้ ไอ้มันหูเลย ไอ้แดงหูแดง
มานะ
ใช่ไอ้แดงนะ ใช่ไอ้แดงไอ้ซี่บอกแม่ โอเคจับไป จบคลิปกันไปทูจ้ากันทูจ้า
ดูได้
ดูได้โอเค
เก่งแน่นี่
โอเคนะพ่อแม่พี่น้องเลยป้าจ่อยก็จบคลิปเพียงสนิก่อนมื้อนี้ก็มาเลาะส่วนหมักแตงวาสนาก็พอตู้จะเป็นมากแล้วจ้ะ มาเลยมาเลยปลาลุงเลยจ้ะแซ่บจ้ะมากินน้ำกันเด้อจ้ะ ไปแล้วสบายดี
สบายดีไหมนะ
สวัสดี
โดย
สบายดีลูกบัดนี้ด่าลูกบัดนี้